สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาตีตุ่นด้วยงบห้าร้อยนะฮะ จะตีคอนละห้า จะได้หรือเปล่านะ ต้องไปลองดูกันนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เออ ปรับ คอนก่อน เจอกัน ประเดิมด้วยตัวอะไรดี นี่ดีกว่า หมวกน้อย นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ้าว แตกเรียบร้อย เรียบร้อย แตกเลย มาถึงก็แตกเลยครับ ตุ่นใหญ่นะ เฮ้ย ตุ่นเล็กไม่แตกวะ หลายทีจัด ไม่ดี ไม่ดี เปลี่ยนตัวครับ ตัวอะไรดีวะ นี่ อัศวิน เฮ้ย ตีไม่ทัน <coughs> วันนี้มีคนมาแย่งไปเยอะนะ จะ ต้องตีให้ทันเขาหน่อย เออ กบ น่ะ ไม่ได้อีกแล้ว เออ ได้ตุ่นอัศวินวะน่ะ ใช่ดิ อ้าวโห ไปแล้ว แล้วเราจะตีไม่ทันเขานะ ตัวนี้ยังไง ต้องมาแล้วป่ะ ไม่มาวะ ดูน้องต่ายเขาไม่ได้ เป็นไง โอ้โห ตีไม่ทันเขาอะ ตัวนี้ยังไง เรียบร้อย เขาได้ไปดิ ไม่ใช่เราหรอก เออ ไปดอไปต่อย ต้องมีของเรามั้งแหละ เออ โอ้โห จะให้แต่เขามันก็ไม่ได้ ตัวนี้ยังไง ได้ไหม เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บ่นไม่ได้เลย บ่นปุ๊บแตกปั๊บ ตัวนี้แตกอีกไหม แตกไหม เรียบร้อย เขาได้ ไม่ใช่ของเรา ตื่นเต้นไปงั้นแหละ ไปต่อครับ ตัวเล็ก ตัวน้อย ยังไง ตัวนี้ยังไง ยังไง ไม่แตก เออ ได้ระเบิดก็เดียงเดียงดี ตัวนี้แตกไหม ไม่แตกครับ นี่ตัวนี้ดีกว่า โอ้โห แตกครับ เขาตีแตกไม่ใช่เรา เออ เออ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ก็มาดีครับ เออ ตัวอะไรดี นี่นี่ตัวนี้ ไม่แตกว่ะ ระเบิดไปดิ เอาเอาวะเอาวะ นี่ได้อีกแล้ว ตุนใหญ่ นะครับ สาวต่อ ตุนใหญ่ ยังไง แตกไหม ไม่แตกว่ะ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว ตัวนี้ ตัวนี้ เออ เขาแตก ลุ้นให้เขา เออ เออ แล้วของกูล่ะ เออ แม่งเอ้ย เออ ต้องงั้นดิ ขออีก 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 ตัวใหญ่นี่เลย ตัวนี้เลย ขอตัวนี้เลย อื้อหือ ไม่ได้ว่ะ ตัวนี้ไป ตัวนี้ ยังไง เออ เออ มาดิ มาดิ เอาละ กำไรเฟื่องฟูแล้วนะ ขออีกสักหน่อย ให้เหลือสักพันพอ เฮ้ย ไม่แตกให้วะ เออ อ้าว เลยไปอันหนึ่ง แม่ วันนี้ผมก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้มาคุ้มอยู่นะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ